แม่นหยังล่ะมุเจ้าว่ามาหั่นหอมกับกระเทียมก่อนเลยอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นหมี่ติกูสตั้งหม้อใส่น้ำมันลงไปหอมกับกระเทียมที่หั่นไว้ก็เอาลงไปผัดให้มันหอมหอมจากนั้นก็ใส่หมูสับใส่เกลือน้ำตาลคนอร์ผงซีอิ๊วขาวคนไปจักหน่อยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปทำอะไรต่อก็คนละจ้าใส่พริกไทยลงไปนำเด้อจังสิหอมขั้นตอนสุดท้ายเหยาะน้ำลงไปให้ท่วมหมู ปิดฝาไว้ใส่ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนผ่านไปสักห้านาทีคิดว่าหมูฉ่ำๆไม่แห้งเกินไปกะดับไฟเลยจ้ะต่อไปเส้นดองแดงหรือว่าหมี่ติกูสเฮาก็สิเอามาลวกน้ำนิดนึงนอกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟเลยจ้ะต้นหอมกับผักซี่มาตักหมูใส่ถ้วยบัดที่นี่แนวมันสิแซ่บนี่แน่นี่แหละอยู่นี่คือเอิ้นหมี่ติกูสข่อยอาจสิเฮ็ดคนละสูตรแต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงที่ไปกินอยู่ร้านพ่อใหญ่ว่าข่อยเฮ็ดแซ่บกว่าพันสิว่า
แซ่บ
อีหลีบ่
แซ่บอีหลี เออ
ไม่ให้ฉันลูกกินเด้อ อืม แซ่บแม่ง อีหลีกินให้ลูกกิน ให้ผัวกินก็ได้ผัวคนจีนต้องมัก